อินเทอร์เน็ตปลอดภัยแค่ไหน แล้วข้อมูลของคุณถูกโจรกรรมหรือยัง จากการแฮ็กครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของโลกค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะเมย์ Human and Tech วันนี้เมย์จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการจารกรรมข้อมูลครั้งใหญ่มากๆ ครั้งหนึ่งของโลกค่ะ เพิ่งเกิดกันไปไม่กี่วันก่อนเองนะคะ การจารกรรมครั้งนี้ก็ทำให้เกิดความหวั่นไหวและก็หวาดกลัวกันมาก เพราะว่าข้อมูลที่ถูกแฮ็กไปนั้นคือ 773 ล้าน Account เลยนะคะ จริงๆ หย่อนไปนิดนึง 772 ล้านกว่าๆเนอะ ก็ การจารกรรมครั้งนี้เป็นการจารกรรมครั้งที่ใหญ่รองลงมาจากครั้งที่เป็นYahoo โดนแฮ็กไปตอนปี 2013 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขโมยข้อมูลใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกเลยค่ะ การโดนขโมยข้อมูลอันนี้น่ากลัวยังไง ก็จะต้องบอกว่าข้อมูลที่เราใช้ Facebook Instagram Gmail แอปต่างๆ <laughs> Lazada อะไรแล้วแต่นะคะ มีหลายแอปมากเลยที่เวลาที่เราล็อกอินเข้าไป เราสมัครเป็นสมาชิก เราจะต้องมี username กับ password ค่ะ username กับ password พวกนี้ถูกขโมยค่ะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนเนี่ยนะคะ มันมีคนที่มาขโมยตัว username กับ password ของคนเยอะมากเลย ก็คืออย่างที่ว่าไป 700 กว่าล้านนะคะเกือบ800 ล้านนะคะเนี่ยนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ แล้วไปโพสต์บอกบนอินเทอร์เน็ต เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อทรอยฮันต์ ทรอยฮันต์เนี่ยไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา แต่เป็นผู้ชายที่อยู่ ทำงานเป็น Microsoft Security Regional ภาษาไทยแปลว่าอะไร แปลว่า คนดูแลความปลอดภัยประจำภาคของ Microsoft หรือเปล่า แล้วก็เป็นคนที่ เป็น researcher เป็นนักวิจัยด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ security ตัวตาทอยฮันเนี่ยเห็นค่ะ เพราะหน้าที่ของเขาก็คือการดูแลข้อมูลเนะแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลตลอดเวลาว่าแบบมีอะไรหลุดรั่วตรงไหนบ้าง จริงๆแล้วทุกบริษัทนะคะ ทั้ง Google Apple Microsoft อะไรว่ามาเถอะ Samsung มีคนที่ตรวจตราดูแลรักษาความปลอดภัยด้านข้อมูลอยู่แล้ว คุณทรอยฮันเนี่ยก็ไปเห็นแล้วก็เก็บข้อมูลมาได้ ก่อนที่ข้อมูลใน Collection1 สิ่งที่เขาหลุดออกมานะคะ วันนี้เรียกว่า Collection1 นะ สะสมหมายเลข1นะคะ จะหลุดออกมาแต่ทรอยฮันเก็บมาแล้วก็บอกว่าเธอมีบางอย่างเกิดขึ้น เขามีเว็บไซต์อยู่แล้วค่ะ เว็บไซต์ของเขาชื่อ Have I Been Pwned นะ ก็คือเป็นดูว่าเราเนี่ยเคยถูกแฮ็กเคยถูกเก็บข้อมูลอะไรไปหรือเปล่า ตาทอยฮันก็บอกว่าไปดูในนี้นะคะ Have I Been Pwned นะคะ .com นะตามนี้เลย แล้วใส่ username ลงไป ใส่อีเมลของตัวเองลงไป อีเมลของใครถูกแฮ็กบ้าง ก็จะบอกว่าอีเมลที่เมย์ใช้ประจำ2อีเมลถูกแฮ็กค่ะ การโดนแฮ็กเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเมย์ไปใช้เครื่องสาธารณะ เมย์ไปล็อกอินเครื่องคนอื่น หรือเมย์ไม่ได้อัปเดตตัว ไวรัสสแกนหรือไม่ได้อัปเดต Windows Patch เพราะฉะนั้นก็เตือนกันไว้ก่อนเลยนะคะ ที่โดนไปเนี่ยเมย์ไม่แน่ใจว่าข้อมูลเมย์โดนล้วงหรือเปล่า แต่มีคนเจอ username กับ password ของเมย์ ทีนี้ก็จะเตือนเลยเนอะเมื่อกี้พูดว่าขอให้อัปเดตตัว Windows ให้ชัดเจนเนอะแล้วก็อัปเดตให้มันตรงตามสมัย ตรงตามเวลา ใครที่ใช้ Windows ผิดกฎหมายอาจจะมีปัญหา อันที่ 2 ก็คืออัปเดตตัวโปรแกรมไวรัส 3 ระมัดระวังตัวเวลาไปใช้งานคอมพิวเตอร์ของคนอื่น หรือมือถือของคนอื่น เวลาล็อกอินเครื่องคนอื่น คือเครื่องเราอาจจะปลอดภัย แต่เครื่องเขาอาจจะไม่ปลอดภัยเนอะเวลาล็อกเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครใช้ Chrome เนี่ยนะคะ ถ้าไปใช้คนอื่นก็อาจจะใช้โหมด Incognito นะ ก็คือเป็นโหมดที่แบบไม่จดจำไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรไว้ แล้วก็ล็อกเอาท์เสมอเวลาที่ใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือในมือถือของคนอื่นค่ะ อันนี้ก็เป็น 3 หลักง่ายๆเนอะที่เกิดขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องเกี่ยวกับ password ค่ะ password เนี่ยที่ใช้ประจำเลยก็คือ 123456 หรือ 123456789 password ที่เดาง่ายๆค่ะ จะโดนก่อน A B C D E F G อะไรพวกนี้จะโดนก่อน เพราะฉะนั้นก็จะมี password ที่คนร้ายชอบสุ่ม คนร้ายชอบสุ่มแล้วก็ไปลองดู 1 2 3 4 5 6 7 8 อยากจะให้ไปที่เว็บนี้อีกทีหนึ่ง Have I Been Pwned เนอะแล้วก็ไปดูตัว password ของตัวเอง พอเห็นคำว่า password ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถพิมพ์ password ของเราลงไป ไม่ต้องใส่ username นะคะ ใส่แค่ password อย่างเดียวค่ะ คนก็จะไม่รู้นะว่า password อันนี้ไปใช้กับ user ไหน แต่เขาจะบอกค่ะว่า password ที่เรามีนั้น โดนจับได้ โดนโป๊ะแตกไปหรือยัง ดังนั้นถ้า password ที่เรามีโดนจับได้ไปแล้วเนี่ยนะคะ เปลี่ยนด่วนเลยค่ะ ทำไมต้องเปลี่ยน ก็อยากจะกลับมาพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงของการถูกจับได้ เรื่องที่หนึ่งก็คือ Data ที่ออกมาเขาเรียกว่า Collection 1 แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมี Collection 2 Collection 3 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ออกมาหรือเปล่า ไม่รู้จริงๆค่ะว่าตัว Hacker เนี่ยจริงๆแล้วเก็บข้อมูลไปกี่ล้าน Account กันแน่ อย่างที่ 2 คือสมมุติว่า Gmail ของเราสมมุตินะคะ Gmail ของเมย์ใช้ password 123456 Hotmail ของเมย์ก็ใช้ password 123456 สมมุติว่า Hotmail ของเมย์ถูกแฮ็กแต่ Gmail ของเมย์ไม่ถูกแฮ็กอันนี้ก็ระวังนะคะ เพราะว่าเขาก็อาจจะใช้ username สมมติมันชื่อแบบ may@hotmail.com may@gmail.com คนก็อาจจะสุ่มแบบลองดูซิถ้าเกิดว่า password hotmail ถูกแฮ็กลองดูซิว่า username นี้จะใช้ password เดียวกันไหมกับ Gmail เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 หลาย ๆ ที่ค่ะ เวลาที่เราไปล็อกอินเนอะอย่าง Lazada อย่าง Shopee หรือหลาย ๆ เว็บไซต์เลยแหละ จริง ๆ ไม่ใช่แค่ 2 อันที่กล่าวมา เขาใช้ อีเมลเป็น username แปลว่าแทนที่เราจะใช้ชื่อของเราว่าเมก็จะชื่อของเมย์ก็เป็น may@gmail.com อะไรแบบนี้ พอเราใช้ username แบบนี้ แล้วเราใช้ password เหมือนเดิม Gmail เราโดนแฮ็ก Lazada เราไม่โดนแฮ็กแต่ password เราเหมือนกัน เขาก็ลองสุ่มได้นะคะ Hacker ก็ลองสุ่ม แล้วก็เอา password เนี่ย ไปใส่ได้ อันนี้ก็เป็นความอันตรายอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า password ของเราโดนเปิดโปงแล้ว เปลี่ยนค่ะ แล้วเปลี่ยนให้หมดเลย อันนี้ก็เป็นระวังเตือนภัยเนื้อสำคัญมากๆเลย ความปลอดภัยของข้อมูลนอกจากว่า มันจะเป็นความ ปกป้อง Account ของเราแล้วบางครั้งเนี่ยค่ะเพื่อนเมย์ก็จะเจอเนอะหลายปีก่อนเนี่ยเพื่อนเมย์เนี่ยส่งอีเมลมาบอกว่าติดอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้วแบบลำบากมากเลยไม่มีตังค์ส่งตังมาให้หน่อยกระเป๋าตังหายไม่มี ATM ไม่มีอะไรเลยขอให้โอนตังไปให้เพื่อนเขาซึ่งเพื่อนเขาชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็ Account อันนี้ทีนี้ก็เอะใจก็เลยไปดูว่าแบบกระเป๋าตังหายมือถือหายตอนนี้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ต้องไป Cyber คาเฟ่ต้องไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไปใช้งานแต่ก็เอะใจทักไลน์ไปถามค่ะปรากฏว่ามือถือไม่หาย Facebook ไม่หายแต่ Account ถูกแฮ็ก แล้วก็มีคนปลอมแปลงข้อมูลเนอะแล้วก็มาหลอกคนอื่นขอตังค์แบบนี้เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเวลาที่ Account ถูกแฮ็กหรือไม่ถูกแฮ็กเนี่ยมันเป็นทั้งฟากของเราแล้วก็ฟากของคนอื่นเนอะที่จะโดนไปด้วยกันหรือฟากของเพื่อนเราคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นเมย์ก็อยากจะเตือนทุกคนเนอะอยากจะให้ใช้เวลาแล้วก็ไม่อยากให้รอไม่อยากให้ช้าเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่า Hacker แต่ละคนจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรอยากให้ไปดูเว็บนี้เลยค่ะ Have I Been Pwned เนอะแล้วก็ไปตรวจสอบเลยค่ะว่า username ของเราแล้วก็ password ของเราเนี่ยโดนแฮ็กตรงไหนหรือเปล่า ถ้าโดนแฮ็กก็รีบเปลี่ยนซะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราใช้ password เนี่ยซ้ำๆๆกันทุกเว็บเลยอะค่ะ แล้วถ้า1เว็บโดนแฮ็กเนี่ยนะคะ หลายๆเว็บน่าจะเป็นอันตรายนะ ก็อยากจะเตือนภัยกันไว้ เพราะว่าข้อมูลของเราบางครั้งมันก็มีค่าเนอะ เป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต หรือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการงานที่ ก็อันนี้ก็เตือนกัน อันที่2ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือมันมีระบบความปลอดภัยข้อมูล การใช้ดูแล password ของเราก็มีโปรแกรมเนอะชื่อ1 password หรือว่า LastPass อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมอย่าง LastPass เนี่ยมันก็จะฟรีถ้าเกิดว่าเราใช้ฟังก์ชันที่ไม่แรงนัก แต่ถ้าเกิดว่า1 password เนี่ยก็คือหรือ one password เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะต้องจ่ายตังค์รายเดือนเนอะ เขาทำอย่างไร เมื่อกี้พูดถึงเรื่องว่า password ซ้ำมันไม่ดีมันอันตราย พวกนี้เขาก็จะทำ password มาให้ สร้าง password มาให้เป็น password ที่จำยากมาก เป็นตัวเลขผสมตัวอักษรและผสมตัวอักษรแปลกๆอีกค่ะ ตัวพวกนี้จำยากแล้ว password แต่ละอันเนี่ยเขา gen มาให้ไม่เหมือนกันเลย โอ้โห แล้วต้องจำไหม แอปพวกนี้ค่ะ มันจะจำให้ เราจำ password ตัวเดียว และแอปพวกนี้มันก็จะจำ password อื่นๆให้เรา แล้วถึงเวลาเราก็ login โดยใช้ password อันเดียวที่เราจำได้ ส่วน Hacker เองเวลาจะแฮกเขาก็จำเป็นที่จะต้องมี password ของเว็บไซต์นั้นๆนะคะ พวกแอปพวกนี้ค่ะ ทั้ง LastPass ทั้ง 1Password เนี่ย ก็เป็นเว็บที่ได้มาตรฐาน เป็นแอปที่ได้มาตรฐานเนอะแล้วก็มีการรับรอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแอปที่มีความปลอดภัยระดับหนึ่ง ก็จะต้องบอกว่าทำไมต้องใช้แอปที่มีความปลอดภัย เพราะจริงๆแล้วหลายเว็บข้างนอกเนี่ย มันไม่ปลอดภัยก็อยากจะเตือนด้วยเนอะอีกเรื่องนึงเพิ่มขึ้นมาเลยเพิ่งนึกได้ก็คือมันมีเว็บหลายๆเว็บเลยที่มันไม่ปลอดภัยจะบอกว่าเขาบอกว่าเว็บหลายพันล้านเว็บข้างนอกนะคะ ประมาณสักครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้รักษาความปลอดภัยข้อมูลของเราอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นจะ login หรือว่าจะไปสมัคร member ที่ไหน ก็อยากให้ระวังกันด้วยนะคะ ว่าไปอยู่ในเว็บที่มันปลอดภัยเนอะ แล้วก็พยายามจะถ้าเกิดว่าเว็บไหนๆที่มีฟังก์ชันความปลอดภัยข้อมูล password 2 ชั้น หรือ password ครั้งที่ 2 เช่น OTP OTP ย่อมาจาก One Time Password ค่ะ หรือ password 1 ครั้ง OTP ก็คือ SMS ที่เราได้มาเวลาที่เราจะโอนเงินนั่นเอง อันนี้ค่ะเรียกว่า OTP เป็น password ครั้งที่ 2 เนอะถ้าเกิดว่ามี option มีฟังก์ชันให้ใส่ OTP เมย์ก็แนะนำว่าใช้ให้หมดเลยค่ะหรือถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันที่เรียกว่า 2FA หรือ 2FA เมย์ก็แนะนำให้ใช้นะคะ มันก็คล้ายๆกับ OTP แหละค่ะ มันจะต้องไปลงแอปพลิเคชันเนอะชื่อ Google Authentication หรือว่า Authy การลงแอปพลิเคชันพวกเนี้ยก็เหมือนกับการใช้ OTP เวลาที่เราจะต้องโอนเงิน หรือเราจะต้องทำธุรกรรมอะไรบางอย่าง เราก็จะต้องเอา password ในแอปพลิเคชันนั้นมาใช้ ซึ่ง password มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ บ่อยขนาดเปลี่ยนทุกนาที หรือเปลี่ยนทุก 60 วินาทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนอะที่จะช่วยให้เราปลอดภัยขึ้นทำให้ข้อมูลของเราปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามฝากทิ้งท้ายเนอะว่าอย่าลืมไปเช็คนะคะ แล้วก็ไปตรวจสอบ Account ตัวเองด้วยว่าโดนแฮ็กหรือยัง แล้วก็รีบไปเปลี่ยน password ของตัวเองด้วยค่ะ password ของใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเวลาหลายปีแล้ว ก็ถึงเวลาอัปเดตแล้วค่ะสำหรับวันนี้เมย์ก็ขอจบเรื่องเกี่ยวกับการแฮ็กครั้งยิ่งใหญ่ของ Collection One แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจข้อมูลดีๆ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ